ทอผ้าพื้นเมืองบ้านหนองห้าตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อย วันนี้มาพบกับคุณสายเงินแก้วกันทาสายเงินครับ อาจารย์โชติกากับอาจารย์วชิระมาสนับสนุน กี่ปีแล้วนะ
ประมาณ3 ปีค่ะ
3 ปีแล้วนะครับ
ใช่
คือตอนแรกก็เริ่มต้นจาก
3 ปีเกือบจะ4 ปีนี่ละ
อ๋อแต่ก็มาต่อเนื่องเลย
ใช่มาต่อเนื่องเลย
คือตอนแรกก็มาสนับสนุนการย้อมก่อน
ตอนแรกเรา ตรงๆเนาะเราคือเราทำซิ่นม่านซิ่นป้องเนาะ
อืม
เราขายก็ได้500 1,000 ก็คือแพงละทีนี้ก็มีความคิดเนาะเขาก็ทางวิทยาลัยชุมชนน่านก็เลย
อืม อืม
มาบอก มาเขาก็มาถามเนาะทำยังไงไงก็เลยเรื่องสีธรรมชาติ
อืม ใช่
เรื่องสีธรรมชาติออกมาก็รู้สึกว่ามันก็ดี
ครับ
ดีจากสีธรรมชาติออกมาแล้วเราก็มาคิดในเรื่องลวดลายเนาะ
แล้วก็อาจารย์โชก็ไปต่อกับอาจารย์ศักดิ์กีระอาจารย์ช้างมาอีก
ใช่
และลายแรกที่ตอนนั้นอาจารย์ช้างทำคือเสาดินม่อนดอย
เสาดิน ใช่เสาดินม่อนดอย
ขายดีไหม
ขายดี
ใครมาซื้อเป็นหลักครับ
ตอนแรกอ่ะคนที่ซื้อเป็นตอนแรกเราย้อมมาเนาะสีมันก็ไม่ได้สม่ำเสมอเท่าไหร่แล้วก็ลายก็ผิดๆถูกๆทีนี้
อืม อืม อืม
อาจารย์โชก็ ตั้งใจเอาไปขาย
อืม
<laughs> ไปขาย
ไปขายเองเลย
ไปขายเองเลย
อ่า
ลง ยายก็แก่แล้วเนาะทำไม่เป็นเอ๊ะเราก็มีความคิดว่าเราขายผ้าออกมาแล้วเราก็ทำตั้งหลายวันแต่ทำไมเราไม่ได้ขายพอดีอาจารย์โชว่าพี่ไม่ต้องห่วงหนูจะเอาไปโปรโมทขาย
ครับ อืม เออ
ก็ได้
ตอนหลังก็ทางคุณอ
ทีนี้ทางคุณอเราก็ไม่รู้จักอะเนาะ
อืม
พอดีเรา ไปอบรมที่
ครับ
อะไรที่จังหวัดเนาะพอดีทางคุณอเขาก็
อืม
มาเสนอแบบนั้นแล้วก็ติดต่
ครับ
อทีนี้ คุณอาจารย์โชก็ เป็นกระบอกเสียงอย่างเนาะก็รู้จักร้านผ้าน่านบุรีก็ชวนกัน มาถึงที่กลุ่มเรานะ มาก็ อยากได้เสาดินม่อนดอยอะไรเราก็เปลี่ยนลายมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่
จากนั้นมาเราก็มามัดการมัดใจ
ใช่คราวนี้คุณอก็เลยซื้อทีนึงเป็น100 เมตรเลยร้อย
อ๋อ
หรือจะกว่านั้น
บางคุณอมาซื้อบางทีก็อย่างต่ำที่สุดก็50,000 80,000บางครั้งก็เป็นแสนเนาะ
อืม อ่าใช่
อยู่ที่เรา กำลังเราผลิตเนาะถ้าเราขายได้ผ้าเยอะเราก็ได้เงินเยอะ
คราวนี้ อันนี้หมอเลยถามดูว่าจุดที่สำคัญที่สุดคือ การดูแลกันอย่างต่อเนื่องใช่ไหมอาจารย์โชติกามาดู3-4
ใช่
ปีไม่เคยทิ้ง
ไม่เคยทิ้งไม่เคยทิ้งเลยค่ะ
<laughs>
ถึงตัวไม่ได้มาก็โทรศัพท์พี่สายเป็นยังไงผ้า
อ่า
อาจารย์โชมาตลอด
อ่า อืม คราวนี้สายเงินหมออยากจะดู บัญชีของกลุ่มหน่อยสิเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้กลุ่มดำรงอยู่ได้เคยเห็นเป็นสมุดแล้วก็เราลงรายรับรายจ่ายเอาไว้ใช่ไหมอันนี้
อันนี้เนาะเวลาทางร้านบุรีโอนมาวันนี้100,000
อืม อืม อืม
100,000เราก็มาคิดว่าคนนั้นได้เท่าไหร่คนนี้ได้อะไรแล้วก็จ่าย
อ่า
จ่ายก็มีลายลักษณ์อักษรหมดเลยเนาะ
ลงไว้เลยรายรับรายจ่ายอันนี้เป็นของใครคุณแม่คนไหนนะครับ
ลงใช่ ใช่
โอเคครับเดี๋ยว
เราถามว่าเราจัดการบริหารกลุ่มยังไง
อืม
คือคณะกรรมการไม่มีค่าตอบแทนอะไรสักอย่างเนาะอยากให้ยายๆมีรายได้
ใช่ครับ อ่า
และถ้าเราขายได้100เราก็ขอบำรุงกลุ่ม5 บาท
อ๋อ
1,000ก็50 บาทเงินส่วนนั้นไปไว้ที่ไหนเราก็บางครั้งเราก็ซื้อน้ำบ้างเสียค่าไฟเสียค่าอะไรประมาณเนี้ย
สมั ครับผมคราวนี้ กลุ่มนี้ตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนั้นเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2142 เนาะ
อ๋อตั้งมาก่อนแล้ว
ตอน ใช่ทีนี้คนที่ทอบางคนก็เสียชีวิตบางคนก็ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะแต่พอดีเรามาเริ่มก็มาจุดประกายอีกทีคือ 2559
อ๋อสมาชิกกลุ่ม50กว่าคน
ตอนนั้นไม่ถึงตอนนั้นมี20
อืม
คนค่ะ
ครับแล้วตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ เกือบจะ60ละ
อ๋อเยี่ยมมากเลยครับอ๋อขอบคุณมากนะครับคุณสายเงินแก้วกันทากลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองห้าตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านท่านจิ๋วท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพู
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมถึงที่
มาเยี่ยมถึงที่ค่ะ ประทับใจมาก
นึกยังไงครับคนหนองบัวถึงได้มาเยี่ยมที่จังหวัดน่านมาดูการทอผ้า
ได้ยินว่าน่านเนี่ยมีโครงการที่เป็นโครงการต่อยอดพื้นฐานการทอผ้า
ครับ
ให้เป็นลายที่ มีเขาเรียกว่า มีความทันสมัยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้การใช้ผืนผ้าเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกโอกาส
ใช่
คือแทนที่จะเป็นผ้าลายเดิม แต่ก็จะเป็นผ้าที่มีความทันสมัยขึ้นลายอินเทรนด์ขึ้น
ใช่
เหมาะกับทุกวัย
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
ค่ะเหมาะกับทุกวัยทำให้เราใช้ผ้าได้หลากหลายโอกาสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูลายใหม่นะเวลาคนทอผ้าเนี่ยเขามีทักษะการทอแบบเกาะล้วงอยู่แล้วแต่นี่เราเรียกว่า pattern นี่คือลักษณะของการทำลายทั้งผืนแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ มาทำให้เกิดลวดลาย นะครับ ถ้าสังเกตเห็นดูเนี่ยก็คือลายนี้เป็นลายเกาะ บางทีก็เรียกว่าลายเกาะบางทีเรียกว่าลายล้วงหรือบางทีเรียกว่าลายเกาะล้วงซึ่งเป็นทักษะการทอผ้าของไทยลื้อ นะครับทั่วไป แต่เรามาประยุกต์ลายก็เป็นสิ่งที่อาจารย์จิ๋วบอกนะครับว่ามันทำให้ลวดลายนั้นมีความทันสมัย
ใช่
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับหนองบัวลำพูจะมาเยี่ยมเยียนเมื่อไหร่ครั้งต่อไปพากลุ่มทอผ้ามาได้นะครับยินดีต้อนรับครับครับท่านผอ.วิทยาลัยชุมชนปัตตานีให้เกียรติมาเยี่ยมกลุ่มสตรีทอผ้า
ครับ
ที่บ้านหนองห้า
ครับผม
ประทับใจอะไรครับ ถึงได้มาเยี่ยมที่นี่
ประทับใจเรื่องของกลุ่มอะนะครับเพราะจริงๆแล้วเราก็รู้กันอยู่นะบางทีการรวมกลุ่มเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ทีนี้ดูจาก
ใช่ครับ ใช่
เนี่ยพี่ใสเนี่ยครับ
ครับ
เป็นประธานกลุ่มแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็
ใช่
ผมชอบตรงเรื่องของภูมิปัญญาเนาะ
อืม
ในเรื่องของการทอผ้าของภาคเหนือเนาะก็คือสามารถยังคงรักษาภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่ได้อะเนาะอันนี้ก็น่าประทับใจและส่วนหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ
อาจารย์โชใช่ไหมครับอาจารย์โชก็
ครับท่านเจ้าโชติกา
ดึงเครือข่ายต่างๆนานาโดยเฉพาะนักธุรกิจอย่างเงี้ยครับมาช่วยใน
มาทำการตลาดให้
การตลาดให้ออกแบบลวดลายให้ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่า
มีผู้ออกแบบให้ใช่ครับ
ติดตลาดอะนะพูดถึงติดตลาดจนน่าสนใจมาก
แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าไปดูที่ปัตตานีย่อมมีเครือข่ายต่างๆเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับครับ
เราอาจจะไปประยุกต์เนื่องจากว่ามีกลุ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีครับ ครับครับครับ
แต่ คุณสายเงินเนี่ยทำหน้าที่อย่างหนึ่งครับท่านผอ.ครับ คือ ทุกรายได้ที่เข้ามาจะลงสมุดบัญชีไว้เลย
ครับ
แล้วทุกคนก็มาเปิดดูได้
ครับ
แล้วแม่บ้านที่เป็นสมาชิก 60 คนก็เหมือนกับเป็นสมาชิกสหกรณ์เขาจะรู้เลยว่าเขาจะได้ส่วนแบ่งจากรายได้นี้เท่าไหร่
ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งการที่กลุ่มจะดำรงอยู่ ความโปร่งใสกับความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
ซึ่งผมกลับคิดว่าพี่น้องมุสลิมทางภาคใต้เรื่องคุณธรรมนี่เป็นเรื่องสำคัญ เขาทำของเขาอยู่แล้วยังไง
ครับ ครับครับใช่ใช่ครับผม
ถ้าเกิดปัตตานีต้องการที่ปรึกษาก็ปรึกษาได้นะครับ
<laughs> นั่นแหละครับผม <laughs> ครับขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีครับนะครับเพราะเราอยากให้คนมีความสุขกับวัฒนธรรมของเขา
ครับผมเช่นกันครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับ สวัสดีครับ